ณัฐวรันทุมทองนะคะ พัฒนาการอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช วันนี้อยู่กับกลุ่มฟื้นฟูสวนปาล์มและสวนมังคุดนะคะ หมู่ที่ 6 ตำบลนาทรายนะคะ ที่ประสงค์จะ ขอรับสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเราอยู่กับสมาชิกกลุ่มจำนวน 3 ท่านนะคะ ท่านกำนันตำบลนาทรายขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับครับผมนายธีรวัฒน์ภูมิพิพัฒน์กำนันตำบลนาทรายครับผม
สมาชิก 3 ท่านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สุภลักษณ์คำปล้องค่ะ ประธานกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ทัศนีศรีเดชาค่ะ สวัสดีค่ะประตุมมกจิต
พัฒนากรประจำตำบลนะคะ แล้วก็ คณะกรรมการพัฒนาสตรีของตำบลนาทรายนะคะ อยากให้ประธานกลุ่มอะค่ะ ช่วยบอกถึงความเป็นมาของ กลุ่มว่า กลุ่มนี้ค่ะทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมีเนื้อที่ในการปลูกปาล์มปลูกมังคุดกี่ไร่นะคะ ผลผลิต ต่อไร่ต่อเดือนเนี่ยค่ะ เท่าไหร่ค่ะ
สวนปาล์มนี้ปลูกมาประมาณ 3-4 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ได้ผลผลิต มาก็ 4-5 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ผลผลิตไม่ค่อย มีคุณภาพเท่าไหร่ เพราะว่ามันขาด เนื่องจากเกิดอุทกภัยทำให้น้ำท่วมก็เลยตอนนี้ก็ ผลปาล์มก็ได้ ผลผลิตได้ดีไม่เท่าที่ควรนะคะ ก็เลย จำนวนที่ปลูกก็ประมาณ10 ไร่นะคะ ได้ผลผลิตก็ เดือนหนึ่ง2 ครั้ง 15 วันตัดครั้งหนึ่งก็ได้ เมื่อก่อนตอน ไอ้ที่ตัดใหม่ๆมันก็ได้ผลผลิตไม่ค่อยดีเพราะว่าไม่ได้ถึงตันนะคะได้ไม่ถึงตันแต่ว่าถ้าผลผลิตถ้าเราได้โครงการเนี่ยโครงการปรับปรุงฟื้นฟู นี้จะได้มา เป็นทุนหมุนเวียนในการปรับปรุง แล้วก็ฟื้นฟูฟาร์ม ผลผลิตจะได้มีคุณภาพและดีขึ้นค่ะ
สวนเนี้ยนะคะ จากที่เดินดูเมื่อกี้เราจะเห็นว่าผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยทำให้ ทลายปาล์ม ผลเป็นเชื้อราหมดเลยนะคะ ซึ่ง วัสดุอุปกรณ์ที่ กลุ่มขอสนับสนุนงบประมาณเนี่ยจะเป็นพวกปุ๋ยพวกเชื้อราพวกอะไร ถ้าเกิดว่า เราได้รับการอนุมัติโครงการเนี่ยค่ะมันก็จะมาช่วยให้ผลผลิต จากต้นปาล์มและก็สวนมังคุดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นถูกไหมคะใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้อยากจะให้ท่านกำนันนะคะ
ครับ
ช่วยรับรองหน่อยนะคะว่าเพราะว่าสมมุติว่ากลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในวงเงิน 200,000 บาทตามที่เสนอขอไปกลุ่มจะต้องส่งใช้
ครับ
เงินกู้ยืมเนี่ยค่ะจำนวน2 ปี
ครับ
24 งวด แล้วก็ต้องชำระ ให้ครบ ตามกำหนดเวลาก็อยากจะให้ท่านกำนันช่วยการันตีหน่อยว่าจะไม่มีปัญหา
ก็คงถ้า ได้เงินสนับสนุนในการพัฒนาปาล์มแปลงนี้นะครับ ผมว่าคุณภาพของปาล์มจะดีขึ้น และปริมาณของ ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้น และก็ผมขอรับรองว่า จะใช้เงินทุน ที่กู้ยืมมา ทันตามระยะเวลาที่กำหนดครับผม
น้องพัฒนากรประจำตำบลนะคะ น้องสุนันทาเนียมรัตน์ ทำไมถึงเลือกกลุ่มนี้นะคะคิด
ค่ะสิ่งที่ยืนยันได้จากการลงพื้นที่ของพื้นที่ตำบลนาทรายนะคะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นพื้นที่ปลูก ปาล์มแล้วก็สวนมังคุดแล้วก็ยางพาราส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าได้มาคุยได้มาเจอแล้วก็ได้ลงพื้นที่และสำรวจพื้นที่มาเจอกับ ของทางกลุ่มนะคะ ว่าประสบปัญหาของ อุทกภัย แล้วก็ปัญหาของเชื้อราที่ตามมานะคะ ก็เลย ประชาสัมพันธ์ไปบอกว่าอันนี้ถ้าเกิดทางกลุ่มมีเงินทุนน้อยนะคะ ก็สามารถกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้สำรวจลงพื้นที่หมดทั้ง3แปลงนะคะ จะมีอีก2แปลงก็เป็นแปลงของปาล์มและก็สวนมังคุดนะคะ
คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลนาทรายนะคะช่วยยืนยันอีกเสียงหนึ่ง
ค่ะ ถ้าได้ส่วนนี้มานะคะ ก็จะได้นำมาปรับปรุง สวนปาล์มนะคะ ผลผลิตก็จะได้มากขึ้น เงินที่เข้ามาก็จะมากขึ้น คิดว่า 24 เดือนก็คงไม่มีปัญหาค่ะ